หลังกลับมารันโปรแกรมต่อจากมหกรรมฟุตบอลโลกที่จบไปช่วงกลางเดือนธันวาคมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเดินทางมาจนพบความพ่ายแพ้ครั้งแรกหลังผ่านการเล่นไปทั้งหมดรวมทุกรายการ 9 เกม ซึ่งการแพ้ให้กับอาร์เซนอลเรียกประเด็นพูดคุยในสังคมออนไลน์ได้หลากหลายหัวข้อนะครับแต่ไม่ว่ายังไงแฟนบอลปีศาจแดงก็ต้อง move on จากเกมการแข่งขันนัดเดียวที่แพ้นั้นให้ได้เพราะคืนวันนี้ในช่วงเวลาดีตี 3อีกแล้วพลพรรคปีศาจแดงของเอริกเทนฮากมีภารกิจสำคัญรออยู่นั่นคือการลงเล่นรอบตัดเชือกฟุตบอลคาราบาวครับซึ่งระบบการแข่งขันจะเป็นการเตะแบบเหย้าเยือนเริ่มต้นคืนนี้ด้วยการที่แมนยูไนเต็ดต้องไปเยือนก่อนแล้วกลับมาเตะในบ้านอีกเกมในวันที่ 2 กุมภาพันธ์แม้จะดูคล้ายกับว่าเป็นเกมสบายๆเพราะระดับชั้นของทีมเจ้าป่าอาจไม่ใช่งานยากสำหรับปีศาจแดงแถมยังเป็นการแข่งขันที่แบบเหย้าเยือนซึ่งหมายถึงการมีโอกาสให้แก้ตัวได้ในเกมนัดที่ 2 ทว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหากเป็นไปได้พวกเขาก็จำเป็นต้องเช็คบิลให้เด็ดขาดให้ได้ตั้งแต่เกมแรกนี่แหละครับสาเหตุก็เพราะว่านับจากวันที่ 26 มกราคมไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์หรือก็คือระยะเวลา 10 วันทีมของเอริกเทนฮากมีโปรแกรมลงสนามมากถึง 4 เกมด้วยกันหรือเฉลี่ยแล้วก็คือเตะ 1 เกมทุก 2-3 วันเริ่มจากการไปเยือนฟอเรสต์ในคืนนี้แล้วต่อด้วยการเล่นกับเรดดิ้งใน FA คัพวันที่ 29 แล้วก็กลับไปเตะกับฟอเรสต์ในเกมรอบรองคาราบาวคัพเลก 2 วันที่ 2 กุมภาพันธ์แล้วก็เจอกับคริสตัลพาเลซเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่ 4 กุมภาพันธ์จากนั้นก็จะเป็นช่วงพักเบรกฟุตบอลระดับสโมสรหลีกทางให้โปรแกรมทีมชาติเป็นเวลา 1 สัปดาห์นั่นหมายความว่าช่วงเวลา 10 วันนี้คือช่วง 10 วันอันตรายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ยอมได้ครับเพราะถ้าบริหารจัดการทรัพยากรนักเตะบริหารจัดการสภาพร่างกายของผู้เล่นไม่ได้อาจส่งผลเสียหายในหลากหลายด้านทั้งในระยะสั้นและระยะยาวของการสู้เกมที่เหลือของฤดูกาลด้วยสำหรับอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องของขุมกำลังที่พร้อมและไม่พร้อมจะมีส่วนร่วมในเกมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันนี้ตามการออกมาแถลงช่วง press conference ของเอริกเทนฮากเมื่อช่วงค่ำวานนี้มี 3 รายชื่อที่เทนฮาก confirm เองว่ายังเร็วเกินไปที่จะกลับมานั่นคือในรายของอองโตนี่มาซิยาลเดียโก้ดาโลและเจดอนซานโชซึ่งเหตุผลประกอบของแต่ละรายก็ถือว่าแตกต่างกันไปอย่างดาโลก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บที่ยังไม่หายดีอองโตนี่มาซิยาลที่สภาพร่างกายยังไม่ถึงเกณฑ์ที่พร้อมจะลงเล่นและในรายของเจดอนซานโชก็อย่างที่ทราบว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่เทนฮากย้ำมาตลอดว่าจะไม่เร่งรัดกระบวนการในการเอาซานโชคืนสนามเร็วเกินไปแต่รายของเจดอนซานโชกลับมามีส่วนร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับและจากภาพข่าวที่ปรากฏออกมาก็ถือว่าแฟนผีได้รับสัญญาณดีว่าซานโชดูกลับมามีริ้วรอยของชีวิตชีวาที่ดีขึ้นใบหน้ามีรอยยิ้มที่สดใสมากขึ้นซึ่งก็ทำให้แฟนผีมีความตื่นเต้นรอคอยวันที่เขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งเพราะอยากเห็นพัฒนาการว่าจะดีขึ้นจากก่อนหน้านี้มากน้อยขนาดไหนขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยในรายของอักเซล ตวนเซเบ้ดาวรุ่งที่หายหน้าไปจากทีมค่อนข้างนานเพราะอาการบาดเจ็บล่าสุดนั้นเจ้าตัวถูกระบุว่ากลับมาอยู่ในกลุ่มผู้เล่นที่ร่วมซ้อมกับทีมและอาจมีโอกาสจะมีชื่อในเกมเยือนฟอเรสต์อยู่ไม่น้อยส่วนคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนในเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลกลับมาซ้อมและพร้อมแน่นอนที่จะถูกส่งลงสนามและมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเอริกเทนฮากเท่านั้นว่าจะเอายังไง ส่วนในเคสของดีนเฮนเดอร์สันที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวไปจากปีศาจแดงและก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวว่าทางฟอเรสต์อาจขออนุญาตทางยูไนเต็ดว่าให้พวกเขาได้ใช้งานดีนเฮนเดอร์สันเฝ้าเสาในการเจอกันครั้งนี้ได้หรือไม่นั้นที่สุดมันก็ชัดเจนตั้งแต่แรกครับว่าเอริกเทนฮากไม่อนุญาตซึ่งก็เข้าใจได้ไม่ยากเพราะตัวของดีนเฮนเดอร์สันคือผู้เล่นในระดับคนสำคัญของทางฟอเรสต์ที่มีความสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์การแข่งขันของเกมจาก skill การเซฟที่เข้าฟอร์มได้เลยฉะนั้นการไม่อนุญาตให้ลงเจอกับทีมต้นสังกัดแท้จริงมันก็คือเรื่องเหตุผลทางฟุตบอลไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอะไรแต่อย่างใดและที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับประเด็นนี้นั่นคือการที่ดีนเฮนเดอร์สันณเวลานี้ก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ทำให้ประเด็นเรื่องนี้ก็ถูกตีตกจนหายไปในส่วนของเรื่องสถิติกับการลงเล่นรายการลีกคัพสำหรับปีศาจแดงมีการระบุว่านี่คือการเข้ามามีส่วนร่วมในเกมรอบรองชนะเลิศเป็นครั้งที่ 17 ในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่ส่งทีมลงแข่งรายการนี้ครั้งแรกเมื่อ 60 ปีก่อนโดยจาก 17 ครั้งที่ทะลุมาถึงรอบตัดเชือกนั้นปีศาจแดงสามารถพาตัวเองเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ทั้งหมด 9 ครั้งและเก็บถ้วยเข้าตู้โชว์ได้ 5 สมัยและครั้งล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดครองแชมป์รายการนี้ก็คือฤดูกาล 2016-2017 ซึ่งยังถือว่าเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ปีศาจแดงมีถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการมาจนถึงวันนี้นี่แหละครับส่วนครั้งล่าสุดที่ปีศาจแดงเดินทางมาถึงรอบตัดเชือกของรายการก็คือฤดูกาล 2020-21 ซึ่งคราวนั้นแมนยูไนเต็ดพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุดท้ายก็เข้าไปคว้าแชมป์ได้ในตอนจบส่วนในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าถ้วยคาราบาวครับน่าจะเป็นรายการที่แมนยูไนเต็ดสามารถคาดหวังได้มากที่สุดแล้วนะครับจนถึงตอนนี้เพราะไม่ใช่แค่มาถึงรอบตัดเชือกเท่านั้นแต่ในบรรดา4ทีมที่เข้ามาถึงรอบนี้โดยไม่มีทีมใหญ่ในระดับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลหรือเชลซีเลยโดยทีมที่อันตรายที่สุดถูกมองว่าเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เป็นคู่ตัดเชือกของอีกสายที่ถูกมองว่าถ้าสามารถเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศมาเจอกับปีศาจแดงได้น่าจะเป็นคู่แข่งที่ยากที่สุดแล้วของเอริกเทนฮากความสำคัญของลีกคัพแม้ไม่มากมายอะไรเพราะมันถือเป็นถ้วยรายการที่เล็กที่สุดในบรรดารายการแข่งที่ทีมใหญ่ๆมีกันแต่บริบทของมันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้มันคือถ้วยที่สำคัญมหาศาลและอาจมีส่วนในการพลิกโฉมหน้าพลิกชะตาและวาสนาทีมของเอริกเทนฮากในอนาคตต่อจากนี้ได้เลยคือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกลึกๆในแง่ของการคว้ามันมาเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในการสร้างทีมคล้ายกับอาร์เซนอลในช่วงแรกที่มิเกลอาร์เตต้าเข้าไปทำงานและผลลัพธ์ปลายทางยังไม่ตอบโจทย์โดนกลด่าโดนปามาสว่าจะไปรอดหรือเปล่าแต่ถ้วย FA ครับในตอนจบฤดูกาล 2020-21 ที่อาร์เตต้าพาทีมคว้ามาได้นั่นแหละครับที่ถูกนำมาเป็นบทเรียนสำคัญว่ามันมีส่วนช่วยให้อาร์เตต้าได้รับเครดิตการทำงานเพิ่มขึ้นและเสริมสร้างบารมีในการได้ทำงานในแนวทางของตัวเขาเองมาจนถึงปัจจุบันนี้ในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครั้งล่าสุดมีหนึ่งคำถามที่เขาถูกถามซึ่งเป็นประเด็นตกค้างมาจากเกมพ่ายอาร์เซนอลนั่นคือคุณภาพในเกมรับซึ่งนักข่าวอ้างอิงสถิติจากออปต้าระบุว่าเกมดังกล่าวปีศาจแดงปล่อยให้อาร์เซนอลได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษตัวเองมากถึง 63 ครั้งและมีค่าเฉลี่ย XG หรือ Expected Goal ที่สูงถึง 3.1 ถือว่าเป็นตัวเลขที่มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ที่ปีศาจแดงเคยเจอมาในฤดูกาลนี้โดยเกมที่แย่กว่านี้คือเกมที่พ่ายให้กับแมนซิตี้เมื่อต้นฤดูกาลเพียงเกมเดียวในจุดของเกมรับที่ถูกถางแพ้จนเวอร์ในเกมล่าสุดนี้เอริกเทนฮากให้คำตอบกับนักข่าวว่าโดยส่วนตัวแล้วนั้นเขาไม่ได้เป็นกังวลอะไรเพราะภาพรวมการทำงานในภาคส่วนเกมรับของทีมหลายต่อหลายนัดที่ผ่านมานั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและทีมก็เก็บคลีนชีตมาได้หลายเกมอย่างน่าพอใจเรามีกระบวนการเกมรับที่ดีทั้งการเจอกับซิตี้ครั้งล่าสุดและการที่เจอกับอาร์เซนอลผมก็ยังมองว่าลูกทีมผมทำหน้าที่กันได้ไม่ขี้เหร่อะไร เอริก เทนฮากอธิบายเสริมความคิดเห็นของตนเองว่าภาพรวมคือผมมองว่าเราไม่ได้ปล่อยให้คู่แข่งได้โอกาสยิงในแบบง่ายดายมากมายขนาดนั้นเท่าที่เห็นว่ามีบ้างก็น่าจะจากจังหวะฟรีคิกครั้งหนึ่งส่วนที่เหลือมันเป็นการยิงจากระยะไกลซึ่งเป็นการสะท้อนว่าทรงเกมรับของทีมอยู่ในมาตรฐานที่ดีแล้วเพราะเรามีผู้เล่นที่อยู่ระหว่างลูกบอลกับประตูของเราทำหน้าที่ตรงนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกหลังจบเกมว่าทั้ง3ลูกที่เสียไปนั้นความจริงแล้วมันคือสถานการณ์ที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้มันสามารถทำให้ไม่เกิดขึ้นได้แต่นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่าเกมแบบนี้ถ้าเสีย3ลูกมันก็มองยากว่าคุณจะไปชนะเขาได้ยังไงพร้อมกันนั้นเอริก เทนฮากก็ยังระบุด้วยว่าหลังจบเกมกับอาร์เซนอลเขาและทีมงานสตาฟก็ได้มีการทำสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับ3ลูกที่เสียที่เขามองว่ามันเลี่ยงได้นั้นเขาก็มีการทำสรุปเป็นข้อๆให้ลูกทีมได้รับทราบเรียนรู้และนำไปปรับปรุงแก้ไขกับการเล่นที่ต้องละเอียดให้ได้มากกว่านี้ในส่วนของการต้องไปเยือนซิตี้กราวด์รังเหย้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังถือเป็นการกลับไปเยือนสนามแห่งนี้ครั้งแรกในรอบ 24 ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยครั้งล่าสุดที่ปีศาจแดงไปเยือนรังเจ้าป่าต้องย้อนไปโน่นเลยครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 1999 สมัยที่โอเลกุน่าโซชาถูกเปลี่ยนลงสนามมาในฐานะตัวสำรองแล้วหวดคนเดียวไป 4 ประตูบนชัยชนะถล่มทลาย 8 ประตูต่อ 1 ส่วนครั้งล่าสุดที่เจอกับฟอเรสต์คือต้นฤดูกาลปัจจุบันที่ปีศาจแดงเปิดโรงละครแห่งความฝันถล่มเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ในประเด็นการกลับเล่นที่ซิตี้กราวด์ครั้งแรกในรอบ 24 ปีเอริก เทนฮากได้กล่าวว่ามันเป็นเวลาที่ยาวนานมากจริงๆแต่ผมคิดว่าเราต้องชอบกับการไปเยือนครั้งนี้แน่นอนเพราะเราชอบจะเล่นต่อหน้ากลุ่มแฟนบอลที่เร่งเร้ามันคือเกมฟุตบอลที่สนุกที่จะเล่นและมันจะเป็นยากระตุ้นชั้นดีให้ผู้เล่นของเราต้องตระหนักถึงความพร้อมสำหรับเกมสำคัญเช่นนี้ส่วนกับประเด็นคำถามประมาณว่าได้คิดมองล่วงหน้าไปถึงการเข้าชิงชนะเลิศและลงเล่นที่สนามเวมบลีย์เมกะลูกหนังของอังกฤษแล้วหรืออย่างนั้นกุนซือชาวดัตช์ได้ตอบว่าฟุตบอลมันเป็นเรื่องของการคว้า trophy แน่นอนว่าเรากำลังอยู่ในสถานะที่มีโอกาสอันดีแต่อย่างที่ผมพูดไปเสมอว่าเราต้องโฟกัสกันไปแบบเกมต่อเกมตอนนี้มันคือเรื่องของการเจอกับฟอเรสต์ในทั้ง2นัดก็ต้องเริ่มจากโฟกัสกับเกมเล็กแรกก่อนการคิดอะไรไปไกลล่วงหน้ามันจะทำให้เราหลุดสมาธิได้ฉะนั้นโฟกัสเราตอนนี้คือการชนะเกมที่เรากำลังจะลงแข่งเท่านั้นต่อประเด็นคำถามว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่ยูไนเต็ดควรจะต้องมีถ้วยแชมป์กลับสู่ตู้โชว์บ้างแล้วหลังจากล้างลาไปนาน 5-6 ปีตรงนี้เอริก เทนฮากตอบว่าการคว้าถ้วยมันคือสุดยอดปรารถนาที่คุณจะรู้สึกได้จากการเล่นฟุตบอลที่ผ่านมาในอาชีพการทำงานของผมผมเองมีโชคช่วยอยู่บ้างในการคว้าแชมป์บางรายการมันคือสิ่งสำคัญมากๆโดยเฉพาะความสำคัญที่มันมีต่อแฟนบอลของทีมแฟนบอลจะอยู่กับเราโดยเฉพาะแฟนบอลรุ่นเก่าๆกับยูไนเต็ดเราไม่ได้คว้าแชมป์มานานหลายปีพอสมควรแล้วและมันนานเกินไปสำหรับทีมระดับนี้ฉะนั้นเราต้องตระหนักให้ชัดถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวเราต้องทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อนำ trophy กลับมาสู่แฟนบอลให้ได้และในคืนนี้แฟนบอลปีศาจแดงต้องกลับไปเชียร์บอลเวลาดีตี 3กันอีกแล้วยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ